มาเปิดซองการ์ดกับเกมโปเกมอน Trading Card Game Pocket มารอบที่ สาม ไม่ว่ายังไงก็ต้องเอาเมกากุจิกิบานะมาให้ได้อ่าเราฉีกทางนี้ดู นี่มีลุง แพ็คแรก แพ็คที่สอง อยากได้เมกามันนะแพ็คที่สาม แพ็คที่สี่ แพ็คที่ห้า เอ้ยไม่ออกจริงดิ พอได้อยู่ เห็นคนส่วนใหญ่จัด deck เล่นตัวนี้กันนะ แพ็คที่หก แพ็คที่เจ็ด เฮ้ยมีขอบมีขอบ ได้อะไรได้อะไร มา โอ้เมกาคาแม็กก็ยังโอเคอยู่นะ แพ็คที่แปด แพ็คที่เก้ากบพืชไม่ออกเลยเหรอ เมกาน่ะร่างเมกาน่ะโอ้โหไม่มี แพ็คสุดท้าย จะจบแค่นี้จริงดิ ตรงไหนมา เออสิบแพ็คได้เมกาคาแม็กมาหนึ่งตัวแต่ก็ยังจัดเล่น deck น้ำไม่ได้อยู่ดีอะ